สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดู ความแตกต่างของต้นทุเรียนบ้าน กับต้นทุเรียนนกนะครับคือที่บางที่เขาเรียกว่าทุเรียนป่านี่แหละ เพาะมาตั้งแต่เดือนกันยา ถึงตอนนี้ก็ ประมาณ8เดือนแล้วครับต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านจะมีอายุ น้อยกว่าพันธุ์ทุเรียนป่านิดนึงครับประมาณเกือบเดือนหนึ่งก็ แต่จะเห็นภายนอกค่อนข้างจะ โตไล่เลี่ยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน เราไล่มันตั้งแต่โคนต้นเลยดีกว่า นี่ครับนี่คือ โคนต้นของ ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน นี่ครับ เราจะเห็น ลำต้นมันจะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้ ก็คือพอออกจาก เมล็ดนะครับมันก็จะทิ้งเปลือกเมล็ดด้านนอกออกแล้วก็มันจะขึ้นมา มันจะขดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มันจะขึ้นยอดอ่อนขึ้นมานิดนึงครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นลำต้นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ไป พออายุมันเริ่มเยอะขึ้นตรงนี้มันก็จะหายไปตรงนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะหายเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันเลย ส่วนของ ทุเรียนนกนะครับ มันจะไม่ทิ้งเมล็ดนะ ก็คือไม่ทิ้งเปลือก ก็คือรากมันก็แทงลงด้านล่างไป มันจะหยั่งรากลงไปก่อนนะครับประมาณเกือบเดือนหลังจากนั้นยอดถึงจะขึ้นมา พันธุ์พื้นบ้านนะฮะพันธุ์พื้นบ้านมันจะมีข้อตรงนี้นิดนึงใช่ไหม แต่ตรงนี้ก็จะขึ้นไปเลย เป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ รากค่อนข้างจะ ยาวนะครับยาวมากเลยนี่ถุง เกือบฟุตหนึ่งก็ตอนนี้รากอยู่ด้านล่างเต็มหมดแล้ว นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ถ้าดูภายนอกนี่จะไม่เห็นถึงความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับเรามาดูตรงใบ เนี่ยเดี๋ยวเหลือใบนะ นี่คือใบพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ก็เหมือนกับพันธุ์ ทุเรียนพันธุ์ หมอนทอง อะไรพวกนี้คล้ายๆคล้ายๆกัน แต่ของพันธุ์ทุเรียนนกทุเรียนป่า ต่างออกไปเลยครับเนี่ย ความต่างก็ชัดเจนมากเลย นี่ครับ ซ้าย ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ขวาทุเรียนป่าหรือทุเรียนนกครับ ลักษณะของยอดก็จะขึ้นตรงนะครับ ทุเรียนนกก็จะขึ้นตรงขึ้นไป นี่ก็เหมือนกันครับทุเรียนป่าทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านก็เหมือนกัน แต่ การแตก กิ่งก้านของ ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านจะโตไวกว่านะครับ ค่อนข้างจะขยายกิ่งก้านได้ดีกว่า มีบางคน เขาบอกมาในกลุ่มของการปลูกทุเรียนนะครับว่า ทุเรียนป่าเนี่ยอย่างเช่นเราเอายอดหมอนทองไปเสียบนะครับ อย่างเช่นเสียบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม พอเลี้ยงไว้ได้สักพอปลูกไว้ได้สัก 2-3 ปีขึ้นไปพวกนี้ครับ ตรงนี้ทุเรียนป่า โคนต้นอ่ะจะโตช้ากว่ายอดของหมอนทอง จะทำให้เป็นเหมือนลักษณะของคอขวดขึ้นไปก็คือเป็นขาลีบขึ้นไปครับแล้วก็ไปโตตรงจุดที่มันเสียบยอด เป็นของทุเรียน หมอนทองอะไรพวกนี้ครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียอยู่ตรงนั้นนะครับ ทุเรียน พันธุ์พื้นบ้านจะโตไป ความนิยมจะ ดีกว่าการเอา ต้นทุเรียนนกไปใช้นะครับเพราะ โตไว คนค่อนข้างจะชอบ ต้นเล็กนะครับมาดูต้นเล็ก ซ้ายเป็น ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ขวาเป็นทุเรียน นกทุเรียนป่านะครับ ที่เห็นยอดตรงนี้ ยอดงอยอดแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันอาจจะโดนแดดหรือแบบนี้ หรือว่ายอดมันอ่อนอยู่ ก็ สักพักมันก็จะขึ้นตรงเอง ไม่มีปัญหาครับเคยเจอมาแล้ว นี่ครับโคนต้น ชัดๆมันจะไม่ทิ้งเมล็ดนะครับมันจะเอาเมล็ดไว้แบบนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเมล็ดมันจะเปื่อยเน่าเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้เท่าที่ดูก็ เมล็ดยังแข็งแรงดีครับยังมีเนื้ออยู่เลยเห็นไหม เนื้อไม่ตายนะครับ แต่ของทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านก็คือ พอเราเอาเมล็ด มาวางนะครับมันก็จะขึ้น มันก็จะหยั่งรากลงไปแล้วก็ส่วนของ ยอดก็จะขึ้นมาตรงข้อเนี่ย ส่วนข้อตรงเนี้ย แล้วก็ยอดนิดนึงแหลมๆขึ้นมานิดนึงขึ้นมา เหมือนถั่วงอกครับขึ้นมาวูบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มันจะทิ้งเปลือกทิ้งไปเลย แล้วก็รากก็ลงไปด้านล่าง ยอดก็ขึ้นไปแบบนี้ครับ ต่างจากทุเรียนพันธุ์ ทุเรียนนกทุเรียนป่ามากเลย ถ้าพูดถึงระบบรากทุเรียนนกน่าจะได้เปรียบนิดนึงครับก็คือรากจะลงยาวมากเลยรากแก้วครับ แต่ถ้า พูดถึงการเจริญเติบโตนะครับ ระยะยาว ก็น่าจะ สูสีกันครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คน อยากปลูกครับ อันนี้ผมปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนี่คือทุเรียนป่าทุเรียนนกหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะรกอยู่ ยังไม่ได้ทำตัดหญ้าออกเลย นี่ยอดนะครับ ส่วนยอดสวยงาม นี่ก็สูงประมาณ เอาดูตัวนี้ดีกว่า นี่ก็สูงอยู่ประมาณ70-80 เซนครับ รวมถุงด้วยก็ตอนนี้ก็เมตรหนึ่งพอดี เมตรหนึ่งพอดี ดูต้นอื่นๆนะครับ นี่จะมีความเขียว นี่คือทุเรียนป่านี่คือทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นบ้านโทษทีครับส่วนนี้คือทุเรียนนก ตรงนี้ก็คือมันจะอยู่ใน ที่ร่มนิดนึงครับ ได้รับแดดช่วง เช้าถึงเที่ยง แต่ว่าช่วงบ่ายไม่ได้แดดเพราะมีต้นยางพาราบังแดดไว้ เราไปดูต้นทุเรียนนกทุเรียนป่าที่ผมปลูกไว้ในหลุมนะครับ ปลูกไว้เป็น3ต้นในหลุมเดียวกัน นี่ครับ นี่คือ3ต้นในหลุมเดียวกันครับห่างกันประมาณคืบหนึ่งแต่ละต้น รอบๆผมก็จะปักไม้ไว้ เป็นต้นมันสำปะหลังเดี๋ยวก็เอาออกครับ ตอนลงครั้งแรกโดน พวก สัตว์ มาเขี่ยอะไรพวกนี้ครับผมเลยต้องปักกันไว้ เรามาดู ใกล้ๆครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ ก็โดนพวกเพี้ยพวก อะไรเล่นงานเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่ยอดครับ ใบค่อนข้างจะสวยนะครับเห็นไหม ใบจะมีความต่างจากทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ค่อนข้างจะชัดเจนนิดนึงครับถ้าดูแบบสมบูรณ์ถ้าดูใบสมบูรณ์นะ นี่ใบมันจะออกสักๆหน่อย แต่ถ้าเป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านก็จะมี ความมันแววกว่านิดนึง เรามาดูโคนต้นนะครับ นี่คือโคนต้นของพันธุ์ ทุเรียนนกนะครับ นี่มีกิ่งกระแหนงด้วย นี่ต้นนี้ก็เกือบเท่านิ้วชี้แล้วนะ ต้นใหญ่อยู่ อายุ8เดือนเหมือนกันครับอันนี้8เดือนเหมือนกันเลย สูงป่ะเม็ดหนึ่งละ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ไม่ทิ้งเมล็ดนะครับ เนี่ย คือเมล็ดมัน ยังอยู่ ต้นนี้ก็ยังอยู่นะ เดี๋ยวผมหาไม่เจออ๋อนี่อยู่ในนี้ แข็งโป๊กเลย นี่ก็เหมือนกันครับไม่ทิ้งเมล็ดนะครับ แข็งแรงครับ ที่ปลูกไว้3ต้นก็ ผมจะทำเป็นเหมือนทุเรียนเสริมรากครับต่อไปก็คือมารวมกัน3ต้นเหลือต้นเดียว แล้วไปดูต้นอื่น ที่ผมสังเกตดูที่ผมปลูกไว้ ในหลุมนะหลุมไหนที่โดนแดดช่วงบ่ายไม่เยอะ ความเขียวของใบความสมบูรณ์ของต้นจะดีกว่า ต้นที่โดนแดดจัดทั้งวันนะครับ อาจจะเป็นด้วยต้นพันธุ์ที่ค่อนข้างยังเล็กอยู่ ก็ต้องหาอะไรมาบังแดดก่อนครับช่วงนี้ รอให้ต้นอายุเยอะค่อยเอาออกให้โดนแดดเต็มๆ ผมชอบโคนต้นของทุเรียนนกนะผมว่ามันดู แข็งแรงบึกบึนดี คิดว่าน่าจะทนโรคดีกว่าทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย มันโตไวกว่า เห็นได้ชัดเลยพอมันตั้งหลักได้โหขึ้นพุ่งเลยอ่ะ ผมชอบตรงเนี้ย ทุเรียนนกก็เพิ่ง ทดลองหัด ลองดูครับ ก็ยังไม่มี ประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมาย ใครสนใจเกี่ยวกับการ จะนำต้นทุเรียนพันธุ์ ทุเรียนป่าทุเรียนนกนะครับไปทำเป็นต้นตอก็ลองดูครับ เมล็ดพันธุ์ก็ ลองหาซื้อในเพจ ใน Facebook ในอะไรพวกนี้ดูครับ เมล็ดพันธุ์ จะมีมากช่วงเดือนกันยาเดือนตุลามันจะถูกหน่อยช่วงนั้นสิงหากันยาตุลานะครับ มันจะถูกกว่า ช่วงนี้ ช่วงทั่วไปไม่ใช่ช่วงนี้ เพราะถ้าช่วงทั่วไปอ่ะ มันส่วนใหญ่อ่ะมัน ก็จะเขาขายจะเป็นต้นถอนหรือว่าต้นเพาะชำลงถุงนะครับอันนี้จะราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง ถ้าเป็นต้นฤดูกาลของทุเรียนเมล็ดทุเรียนป่าพวกนี้มันก็ราคาก็จะสูงเท่าตัวครับ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางฤดูกาลไม่เยอะๆเนี่ยราคาก็จะลงมา ผม ก็ลองซื้อดูช่วงนั้นมาเพาะดูครับ ผมมีทำคลิปวิธีการเพาะเมล็ด ทุเรียนป่าไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์คลิปไว้ใน ใต้คลิปนี้แล้วกัน นะครับ เมล็ด ไม่ทิ้ง ต้นสวยงาม ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ทุเรียนป่า ทุเรียนนก ให้ดูแค่นี้ครับ